เป็นตำร่วมกินได้ทุกอย่างมันมาจ้ะ
จ้ะกินได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาซื้อตำเมี่ยงลูกจันทร์
ตำเมียงอีสาน
ตำเมี่ยงอีสาน
จ้ะ
ขออนุญาตเปิดนะคะ คุณแม่
จ้า
นี่ค่ะ มีลูกจันทร์มีมะขามอะไรนะมะยมมะเฟือง มีลูกจันทร์ มีกล้วย มีกระท้อน อันนี้คุณแม่กำลังตำให้ค่ะ ดูเครื่องปรุงค่ะ หาบอย่างเดียวแต่ยังมีเครื่องปรุงเยอะมาก
หาบครบจ้ะจ้ะลูกค้าถามหยังก็มีตัว
อืม
อันมีกระตาน้อยๆใส่ไฟมอเตอร์ไซค์กับอันนี้ก็ใส่อันเดียวจ้ะ
อ๋อจ้ะ
<laughs> นี่เอานี่มาใส่ตัวนี้ อันนี้ก็อยู่ยังสี่ไทยมอเตอร์ไซค์
จ้ะอันนี้ขอเปิดนะคะแม่
จ้ะ อันเพราะว่าเข้าไปน้ำตลาดนัดไปน้ำมันหนทางมันก็ไปง่ายสะดวก
จ้ะ
มันก็
ปกติแม่ขายหม่องใดพ่องครับ
<laughs> ก็มาอยู่หม่องนี้แหละจ้ะ
หม่องนี้หม่องเดียวหรือเปล่าครับ
กับน้ำมัน
น้ำบานนี่บ้านไหน
น้ำขางทาง
ถ้าติดใจสิตามไปอุดหนุนเนี่ย
อ๋อตำตั้งแต่อันกลางบึงเพิ่น สวนสีเพิ่นมาท่านได้แพงเพิ่นแล้ว
บอก
จ้ะ ตำแต่เพิ่นมาท่านได้แพงเพิ่นแลจับโคกจับสากเพิ่นแล้ว <laughs> ก็เลย
ต้องหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เพิ่นแพงแล้ว
นี่ลูกจันทร์ไม่หรอ
นี่ลูกจันทร์ใช่ไหมคะแม่นี่ลูกจันทร์
เพิ่นแพงนะเพิ่นแพงบึงแล้วเดี๋ยวนี้
กำลังกินครั้งแรกของจีนนะคะตำลูกจันทร์ ตำเมี่ยงลูกจันทร์ ตำเมี่ยงลูกจันทร์
ไม่ใช่เหมือนที่ไหนแม่มันฝาดๆหรอ
มันเป็นผัดฝาด
เนาะ เออคือกล้วยเนี่ยเนาะ
จ้าฝาดก็กล้วย
อ่ะวันนี้กล้วยกันนะตรงนี้
ไปอยู่ แล้วเศรษฐกิจเพิ่นไล่เพิ่นละ
มีน้ำต้องกลัว
จ้ะ
เข้าน้ำสบายใจ
ต่อไปก็ใส่กล้วย อันนี้คลิปยาวๆเลยนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ
กล้วยอ่อนกล้วยอ่อน
กล้วยอ่อน
นี่ถ่ายกระสับได้อยู่ ถ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนี่เออเห็นไหมเออ ถ่ายผ่านนี่ยังได้เลย
เหรอ
ไม่ใช่ ข้างในเออจับเอาลงต้องมองผ่านนี่เลย ถ่าย เป็นตาม
ใครเจอคุณแม่อุดหนุนได้นะคะ
คุณแม่ที่ตลาดอย่าง
ต้องใส่ลูกกระท้อนอีกเหรอแม่
ไม่มันรวมกันไง
อ๋อใส่ไปเลยใส่ไปเลยค่ะ
มันรวมไง
อ๋อมันรวม
กินอย่างเดียว กินไม่ได้มัน ฝาด ฝาดเกิน คล้ายๆตำเมี่ยงเลย
อืม
มานี่สิหาบตำ
มันก็คือยังตำเมี่ยงเลย
ถ้าว่ามานี่สิถ่ายมอเตอร์ไซค์ จะมาประตูน้ำมาค่ะน้ำข้างอันตรงอัน จากบ้านโนนลังมานี่ละบ้านโนนลังกับมา บ้านน้องแรง
บ้านดงลาง
บ้านโนนลัง
ดงล่างไปทางไหน
ข้างประตูน้ำคุณแม่
อ๋อประตูน้ำ
จ้ะ
โอ้มาไกลมาไกลอยู่ที่ไหนแม่
ก็มาจอดอยู่ประตูน้ำ
อ๋อมาขายอยู่มอง
ถ้าหนูอยากกินหนูไปหาแม่ที่ประตูน้ำใช่ไหม
ก็มันสิพอกันบ่ล่ะ
แม่มาขายซุมื้อป่ะครับ
ก็บ่
ถ้าปติด
จ้าถ้าบ่ยาก ก็มาถ้ายากก็บ่ได้มา แต่ว่านี่ก็ว่าบ่หาหมากใหม่อีกว่า
ประตูน้ำอยู่เชิงหน้าหรือเปล่าครับ
จ้าว่าสิพัก หยังไปเอาหญ้าเขาซะก่อน
อ๋อช่วงนี้มันนี่นะหลายอย่างเนาะ
จ้า
ตามแล้วค่ะป้าถือที่เป็นกางเกงที่คน
แซ่บ แซ่บไม่แซ่บไปที่ผงนัวนะแม่เนาะ
กินสี่คนพุ่นเด้อจ้ายังสิเบิด
โอ้ยเรา เหมือนคนท้องเนี่ยแม่
เด้
กินคนเดียวเบิด แซ่บไม่แซ่บอยู่ที่ผงนัวและปลาร้าเนาะ
ค่ะบ่นัวปลาร้าก็ต้มเอง
โอ้เฮ็ดเองบ่ครับ
จ้าปลาร้าต้มเองปลาร้า
สี่แซ่บเนาะ
ปลาแดกตอนก็มีแล้วจ้ามักบ่
โอ้ย
มากค่ะ ใส่ตอนไปด้วยเด้อ
จ้า เขาเจ้าก็ ใช้ถ่ายมอเตอร์ไซค์เจ้าก็เฮ็ดได้บัดว่า
เนาะ
จ้า
นี่หาเมียซุมื้อนี้ก็ยากเลยเนาะ
จ้า
ถ้ามีมอไซค์นี่จังสิง่าย
จ้า อัน อยากได้รถพ่วงอยู่แต่ว่ามันขับบ่ทันเป็น
อ๋อติดปัญหาอยู่มองนี้
อุ้ยมันไม่อร่อยเพราะรถอะไร
ใช่มันว่ากันจะได้ง่ายขึ้นง่ายขายหาไม่ไหวนะ อายุด้วยเนาะหลายอย่าง
ก็สิเอากระตาขึ้นใส่คือเก่าล่ะ
เอาอันนี้ขึ้นก็เก่าแต่มันจะสะดวกสบายไหม
เมื่อก่อนอย่างนี้หาบอย่างนี้แต่พัทยาเยอะนะ
โอ้ยก็หาบอยู่เลยก็จะว่ามันไปทัวร์ไว้ละจ้ะแต่กี้ก็หาบย่างมานี่ล่ะ
ติดโควิดมันบ่
มาข้อโลตัสนี่ล่ะ
เนาะ
ผมว่านี่บ่
แล้วแต่ครับ
โอ้โหใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย
แล้วแต่ตามแม่
เอาตามแม่เลยใส่ไปอีกค่ะ
เดี๋ยวเอาแซ่บๆเลย
เอา
จ้ะ
รถแม่
โอ้ย
เอารถแม่นั่นแหละ
ลูกค้ายืนหัวเราะจี ลูกค้ามารอสั่งด้วยเขายืนหัวเราะจี
ไม่ร่วงครับ
ไม่
อะไรแต่คนมักล่ะจ้ะเขาคนเขาเจ้ามัก
ทำมาจากธรรมชาตินะครับ ไปดูโรงงานมาแล้ว
คนเขาเจ้ามักเขาเจ้าเสียน
อย่าหวานเด้อผมมักหวานเด้อ
ใส่ได้น้อยมาจ้ะ ก็มีบ่
จ้ะ
เดี๋ยวจังใส่อีกเนาะที่หมอแซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่บอกอาจารย์ไม่ได้ไป
ปะชิ ฮะ
หาบนี้แหละมันรสชาติมันจวดจ้าดนี่
อันต้นตำรับมาแตะบึงเนาะจ้ะ
บอกอ๋อ ดูขั้นตอนนี้โอเคครับตอนนี้พอไหม
ตอนเดียว
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยอีกตอนหนึ่ง
กินไหลด้วย
มันสิเข้มไปบ่
ไม่ใช่
บอ
มันสิเข้มไปบ่
เกากิน
ใส่ไปเลยค่ะเฮ้ยนี่ทีเด็ดที่ชอบ เอาไปฉีก หากินยากปลาร้าตอนอันเนี้ย
ปลาร้าต้นกะ อันนี้ใส่ให้มันหอม
จับได้เลย
ปลาทั้งเปรี้ยวแล้วยังมาใส่มะนาวต่อ
ใส่ให้มันหอมนี่แล้ว มดแดงใส่แป้งด้วย
แดงด้วย
หมดแดงด้วย
จัดไป
โอ้
กินนมเปรี้ยวหลายวันแล้วแม่ นมเปรี้ยวไม่ได้ผลของแม่ได้ผลแน่นอน โอเค
โอ้ยน้ำลายไหลเลยเชี่ย
โอ้ยจะได้ซิมเลยนะ
บอชิม
อ้าวมาซิมสิดูว่าเนาะว่าแซ่บบ่
มาผมปรุงแห้งกันเลยนะ
อุ้ยหอมอ่ะปลาร้าหอมอ่ะ
ตำกล้วยหมูจ้าจ้า
เอา
เติมได้นะจ้าของพริก เติมได้ทุกแนว
แล้วพริกนิดนึงเนี่ย
พริกนิดนึง
ตอนนั้นโอเคแล้วครับ
ไม่ต้องนี่เลยอีกช้อนหนึ่งเลยแม่ นั่นแหละ
อันได้อีกจ้ะ
พอแล้วครับ ใช่แล้ว
ใส่ถุงใส่กล่องจ้ะ
ใส่ถุงไหม
ใส่กล่องก็ได้ค่ะง่ายดี
ใส่ถุง
ใส่กล่องเอากลับไปกินที่บ้านไง
ใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยว
ไปกินที่บ้านใส่ถุงดีกว่า
อ๋อใส่ถุงก็ได้ค่ะ
ใส่กล่องก็ไม่กินในรถเนี่ยมา
โอ้ยที่รถเจ้าของเอง รถเจ้าของเองนี่ใครมา นี่ร้านบรรยากาศร้าน
ตอนนี้ไหมครับ
จ้า
ใช่บาทครับ
40จ้า
จุดได้หลายได้ไหม
บรรยากาศร้าน
อ่ะขอตั้งใจหน่อย
โอเค
กินสี่คน
สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะค
สองคนกับ
คนเดียวได้เหรอ
ะสวัสดีค่ะ
กินอย่างกับคนพอ